วัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาลงเกม God of War นะครับเป็นเกมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้จอลูกค้านะครับ อันนี้ผมลงจากเครื่องลูกค้านะเครื่องผมอยู่จอนี้นะครับผมคุมผ่านโปรแกรมAnyDesk นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง test เกมนั่นเอง เข้าได้ปกติเล่นได้ปกตินะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับตัวนี้นะGod of war นะครับตัวต่อจากภาค 4นะครับ ตัว Ragnarok โอเคครับใครสนใจก็ทักเพจได้เลยครับ เกมราคาถูกครับไม่แพงครับลง2เกมแถม1แถมสูตรโกง MOD ด้วยนะตัวนี้มีสูตรโกงให้ด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะสูตรโกงอ่ะ อันนี้โหลดฉากอยู่นะครับใช้เวลาสักพักใหญ่เลยแหละ เดี๋ยวผมลงให้พี่แกนี่เป็นสูตรโกงเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง สูตรนี้ก็เข้าเกมก่อนนะถึงจะเปิดสูตรโกงได้นะครับ ไม่ใช่ กดผิดละ เดี๋ยว มันจะคุมผ่านทีมวิวคุมผ่านโปรแกรม AnyDesk จะอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ อาจจะกระตุกกระตักนะ อีกหนึ่ง mod อีกตัวหนึ่งนะครับคนละ mod กัน นะ mod ตัวนี้ ตัว Ragnarok นะครับตัวต่อจากภาค 4อันนี้คือ mod ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับใครสนใจก็คือเราเข้าเกมแล้วเราสามารถเปิดได้นะวิธีใช้ mod แล้วก็เนี่ยโยกคันเร่งตัวนี้มา ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับก็ให้มาโหลดฉากต่อไปนั่นเอง ระหว่างนี้ก็รอนะครับก็ไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าสัก เนี่ยมันจะคุมยากเห็นมันกระตุกกระตักเน็ตผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับระหว่างนี้มันมีการอัปเดต Windows อยู่ อันนี้ก็ตี 4แล้วลูกค้าน่าจะหลับไปแล้วนะครับเหลือแต่ผมนะครับผม อันนี้มันไม่ได้กระตุกนะครับสเปคคอมลูกค้าแรงมากนะแต่ ปัญหาก็คือเน็ตผมกากมันก็จะกระตุกนะเดี๋ยวผมหยุดอัปเดตก่อน อัปเดตอะไรวะเนี่ย ก็ setting นะครับสเปคเขานี่เป็น RX 660 นะครับก็ ลื่นหัวแตกนะครับผม แต่อันนี้มันคุมผ่านทีมโปรแกรม AnyDesk มันก็เลยกระตุกนั่นเองคือเน็ตเรากากแล้วเน็ตไม่ดีมันก็จะเห็นภาพแบบนี้นะครับกระตุกกระตุกจริงๆแล้วไม่ได้กระตุกนะครับ สเปคนี่ไม่กระตุกนะครับผมจะตรวจสเปคคอมลูกค้าทุกครั้งก่อนลงเกมนะครับ หรือลงโปรแกรมนะครับ เราไม่ได้ลงมั่วๆนะครับ เล่นได้ถึงลงให้นะครับผม ปลอดภัยจากไวรัสแน่นอน 100% ครับ สวัสดีครับ